Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รอนานไหม
นาน พี่ซ้ำพี่ซ้ำมานี่ก่อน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 
ขอโทษ
เออเดินมาเดินมาสกายมาก็ได้มานี่เร็วเร็วเร็ว
อุ๊ย
ใจขออนุญาตถามก่อน
อ่ะภาพเดียวเก็บไปก่อนสกายถ่ายภาพเดียว
ถ่ายรูปรูปก่อนใช่ไหมครับ
เราปั่นเลยแหละ
แรงมาก
กล้องไหนครับ อ่าโอเคงั้นเราถ่ายไปก่อน โอเครอเขาเตรียมกล้องอีกทีครับ เนี่ย ชุดชุดแบบว่าเป็นรัชทายาทพลัง
โอ้ย
พลังม้า
คุณใจคุณใจเท่าไหร่
ใช่แต่ตอนนี้องค์ชายเหงื่อชุ่มหลังเลย ฮะ ว้าว โอเค เทค
เอาเทปเออเดี๋ยวนี้เป็นนะเดี๋ยวนี้เราอะเก่งนะเราอะเออเออ
ลอง read action
ไม่โหนสลิงลงมาเลยล่ะ อ่าเป็นสามสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ King Power Chinese New Year เป็นไงบ้าง
ครับ ก็วันนี้มาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ Chinese New Year กับทาง King Power ครับวันนี้ก็อยู่ที่ King Power รางน้ำครับก็วันนี้ก็กินช็อปเที่ยว ครบจบที่นี่เลยครับ King Power ครับ
อาตีมันนี้ชุดชุดจีนวันนี้ยังไงฮะ
วันนี้ก็จริงๆเป็นหนึ่งในเราเป็นหนึ่งในขบวนอ่าพาเหรดครับก็ วันนี้เป็นปีปีนี้เป็นปีม้าทองนะเป็นม้าไฟม้าโลกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น the heir of horse นะครับเป็นแบบว่าราชทายาทที่มีเชื้อสายของม้าครับ
อืมราชวงศ์ไหนเนี่ย
Targaryen <laughs>
ชงไหมคะชงไหมคะ
อะไรนะครับ
ปีนี้
จริงๆเรามีคนเราเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มะ
ชงพี่จะชงเหรอครับชงอะไรนะ
อย่างปีม้าไฟหรือว่าปีชงอะไรเงี้ยเชื่อมะ
ชง
ปีชง
อ๋อปีชง
เออหรือว่าปีเออหรือม้าไฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ก็จะชงอะไร
เออ
ปีชง
เราเป็น
เออเรา
ปีนี้
คนเชื่อมาเรื่องพวกเนี้ย
เราเชื่อไหมเรื่องเรื่องเออ
เรื่องชงก็เชื่อเชื่อครับเพราะว่าที่ที่บ้านเขาก็
เชื่อ
ค่อนข้างเคร่งเครียดเรื่องนี้ครับก็ไป ศาลเจ้าพ่อเสือไปเล่งเน่ยยี่กันทุกปีครับ
อ้าวแล้วปีนี้สกายชงไหมคะ
ปีนี้น่าจะยังไม่ชงครับเพราะว่าเคยชงติดมาแล้วน่าจะสามปีติดอะครับ
อู้จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันมีปีหนึ่งที่แบบว่า ชนกับปีตัวเองคือชนกับปีตัวเองคือชงอยู่แล้วใช่ไหมสมมติเราเกิดปีม้าแล้วก็ปีนี้ปีม้าก็ชง
อืม อืม
อ่าแล้วก็ปีตรงข้าม คู่คู่อะไรคู่อาฆาตเรียกว่าอะไรครับอ่า
อ่าคู่อริ
ใช่
คือชงมาสามปีติดเลย
ใช่ประมาณสามปีติดครับ
แล้วคือเกิดเหตุ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงว่าทำไมมันถึงไม่ดี
รู้สึกจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เขาบอกว่าชงอ่ะก็เราก็แบบไปทำ
แต่แต่ต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มีความรู้สึก
เออสามปีติดมันมีอะไรติดติดขัดขัดไหม
ติดติดขัดขัดหรอก็จริงๆก็ไม่ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแล้วก็แบบว่า ใช้ชีวิต happy ปกติแหละไม่ไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรที่ รู้สึกว่าร้ายแรงเออผมว่ามันก็เป็นหนึ่งหนึ่งในความเชื่อเราก็แบบเชื่อไว้แต่สุดท้ายมันก็แบบผมว่ามันอยู่ที่เราอ่ะเราก็
อืม
ระวังตัวมีสติมันก็น่าจะโอเคแต่มันก็ยากเลยเนาะ
อืม
สติมีสติมีสติหน่อยนะยากจัง
หรือว่าหลังจากสามปีนั้นพอพอชงเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเราปังเลย
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่
อาจจะตอนนั้นอายุยี่สิบตอนนี้ตอนนั้นน่าจะไม่ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วมาฟังตอนไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
แล้วมาฟังตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้มันก็แล้วแต่ dynamic ของชีวิตแล้วกันให้
อื ม
ให้แบบว่าพระเจ้านำทางครับ
อย่างวันนี้เรามาร้องเพลงด้วย
ครับ
เป็นไงบ้างร้องเพลงในชุดนี้ปกติเราไม่ได้ใส่ชุดนี้ร้องเพลง
อ๋อครับ รู้สึกไม่ค่อยชินตาครับ
เออเออเออ
โอ้องค์ชายตกใจ <laughs> ตกใจเล็กน้อย
แล้วมี step ไหมนะคะ
step
เออ
step step อ๋อ step เต้น มีแบบว่าไม่ไม่ได้เตรียมเต้นมาหรอกเตรียมร้องอย่างเดียว เต้นแบบว่า feel feel มันมา
อุ้ย
ใช่
เออตอนนี้คือถ้าแบบ feel มาสามารถเต้นได้แล้ว
<laughs>
สนิทกับร่างกายแล้วว่าสนิทกับร่างกายแล้วว่า
หมายถึงว่า step กับคอนเต็ปกับเมโลดี้ไปด้วยกันมะ เธอไม่เนาะ
ปีม้า <laughs> ปีม้า ตอบไม่ออกก็ฮิๆไปก่อนปีนี้
ทำไมงั้นอยากให้ฝากเชิญชวนมาเที่ยว King Power กับตรุษจีนนี้
ครับตรุษจีนนี้นะครับใครแบบว่าไม่มีที่ช็อปไม่มีที่เที่ยวไม่มีที่กินนะครับมาที่ King Power นะครับก็ครบจบที่เดียวนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับก็มาร่วมช็อปของฟงของฝากกลับไปหาคนที่ต่างประเทศให้เพื่อนให้พ่อแม่ให้แฟนได้หมดเลยครับ
อืมที่ King Power
ที่ King Power ครับ
สกายรู้สึกไงว่าพอเปิดต้นปีมาใน X เขาจัดอันดับว่าสกายเป็น Friend of เยอะมาก
เฟรนอฟ
กับแบรนด์ luxury ทั้งนั้นเลย Friend of เออรู้ตัวดีใจแค่ไหนเพราะว่า
ครับ
ลูกค้า choose เรา
อ๋อครับก็ดีใจครับเราก็แบบ ดีใจกับทุกโอกาสที่ที่แบบว่าลูกค้ามอบให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า I love my job ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นนะเดี๋ยวนี้เป็นนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ใครเนี่ยสกายปะเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะ
เมื่อกี้สกายไป
ใครอะ
ใครอ่ะ
เมื่อกี้
ทำไมอะ
ใครอ่ะ
ทำไมอะผมไม่ปกติผมไม่เป็นแบบนี้หรอ
เออ
โอ้โหดูดิ อ่ะดูอีกลองดูดิ
เราเรา
เออ
เรา
รู้สึกไงรู้สึกไงลูกค้ามาชูดเรา
เออ
โอ้โหโอ้โห I love working I love my job
อ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
อันนี้คือสกายอันนี้คือสกาย
แม่ดูแม่ตกใจแล้วเนี่ย
โอเค
อันเนี้ยเมื่อกี้ไม่ไม่น่า
แม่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 ตกใจเนี่ย
มันของดีมีเทคเดียวครับ
เออรู้สึกไงว่าที่ลูกค้าเขาไว้ใจเราในการ present แบรนด์ในแต่ละแบรนด์
ก็ก็ก็ดีใจครับรู้สึกแบบว่าดีใจกับทุกโอกาสที่ที่เข้ามาแล้วเราก็ ส่วนใหญ่คือเป็นคนโชคดีที่แบบว่าได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเราใช้จริงอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่ารู้สึกสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์เราได้ง่ายมากแล้วก็ เอ่อก็พยายามแบบศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแบบบางครั้งก็แบบมีเขามีลายสินค้าที่ที่แบบบางงานเราอาจจะแบบเออยังยังไม่เคยเราก็แบบมาทำความคุ้นเคยอย่างเงี้ยครับก็พยายามเตรียมตัวเองให้ให้ดีที่สุดจะได้แบบว่าเออเขารู้สึก มันแบบ ลูกค้าเชื่อถือเออ
นั่นแหละพี่จะถาม
เอาสร้างความเชื่อมั่นเหรอ
สร้างความเชื่อมั่น
ก็เลยจะถามอยู่ด้วยว่า
วันนี้มาเป็นองค์ชายลูกค้าก็รู้สึกเชื่อมั่นนิดนึงไม่ใช่กำมะลอไม่ใช่กำมะลอนะวันนี้เป็น
อ่า
ระวาง potential ในการ present แต่ละแบรนด์ยังไง
potential ในการ present แต่ละแบรนด์เหรอครับก็ ก็อาจจะศึกษาปกติก็ อ่ะถ้าง่ายๆก็แบบกลับมา search Google ก่อนว่าเขาเป็นยังไงมายังไง อ่าจากประเทศอะไรอะไรเงี้ย
อืมจริงๆส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันยังเราอยากจะ present ว่าปีนี้เออถ้ามันได้มาสักหนึ่งตัวมันจะรู้สึกเออ
จริงๆก็ขาดอีกเยอะนะครับ
เดี๋ยวนะถ้าถ้าตอนนี้ประมาณโดยประมาณเอาประมาณ
สิบกว่า
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
สิบกว่าแบบ Brand of
ที่ออกไปแล้วก็น่าไม่ใช่ที่ออกไปแล้ว ที่เปิดเผยออกมาแล้ว
ที่มีที่ดูอยู่ที่ดูอยู่
เออที่เปิดเปิด
รีวิวออกมาแล้วน่าจะ สิบ
สิบกว่า
สิบกว่า
สิบห้าสิบหกประมาณนี้
แล้วมีแบบที่ไม่เปิดอีก
ถ้าจำไม่ไม่แน่ใจครับ
อ่าแล้วที่มีเจ่อรอคิวอีก
มีแปลว่ามีแบบที่ไม่
ร้อยกว่า
ไม่เออไม่ไม่
เปิดอีก อ๋อนี่คือคำตอบใช่ไหม
ไม่รู้ confidential ไว้ก่อน
อ๋
แต่คนก็จะคนก็
ครับ
อ
จะบอกว่าเอ้ยถ้าเยอะขนาดนี้แล้วมันก็รับไม่ได้แล้วสิ
รับได้รับได้ครับบนโลกเรามีของใช้อุปโภคบริโภคเยอะแยะมากมายครับ ครับผม
สิ่งไหนที่รู้สึกว่าถ้าเหมาะถ้ามันอยู่บนร่างเราแล้วปุ๊บมันมันได้
เอ่อ โอ้ ผมหน้าผิว เครือข่ายโทรศัพท์ก็ยังได้อยู่ครับ
อะไรนะ
เครือข่ายเครือเรียกว่าเครือข่ายสัญญาณนะ
อ๋อ
ได้อยู่
อุ้ยดูดูปกติเป็นคนใช้ไหม
คนใช้ ไม่ครับวันนี้เป็นองค์ชายครับ
เป็นสายฉีด
<laughs> แล้วก็ก็ได้หมดแหละจริงๆก็เอ่อ พร้อมพร้อมพร้อมทำความเข้าใจกับลูกค้าทุกท่านครับ
ถ้าคนจะมองว่าเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของเรารู้สึกยังไง
ก็ผมว่ามันก็ ก็อาจจะเรียกว่าปีทองได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า อนาคตมันอาจจะมีปีทองกว่านี้ก็ได้นะใครจะไปรู้
ทองกว่า
ก็คือ
สมมติสมมติสมมติ
ปีปีทองที่สุด
manifest ตัวเองเหรอ
อ่าในตอนนี้
อ่าครับก็เป็นปีที่รับงานเยอะที่สุด
เออเหรอ
หมายถึงหมายถึงว่างานอีเวนต์งาน
อืม
หมายถึงก็ทุกทุกอย่างครับปกติก็
ทั่วไปงาน
ซีรีส์ปกติเราก็รับแบบสองปีครั้งไงรอบนี้ก็จริงๆก็รับติดกันแต่แค่พอมันถ่ายแล้วแบบมันมี process production อะไรต่างๆมันก็กว่าจะ on air มันก็เลยอาจจะแบบดูหายไปปีนึงอะไรอย่างงี้หรืองานอีเวนต์อย่างเงี้ยบางครั้งก็แบบเมื่อก่อนก็แบบอาจจะไม่รับตอนนี้รับแล้วนะ
อย่างนี้แสดงว่าคำว่าสกาย introvert ไม่มีแล้วสกายคนนั้นได้ไป
เป็น
เออไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
แล้วจริงๆก็มันก็เป็นเหมือนเดิมแหละผมว่าแค่มันเรียกว่าอะไรอะปรับเปลี่ยนตาม
คนบินโหมด
สภาพแวดล้อม
ตามอายุตามวิถีงานที่เข้ามา
ตามอายุ ครับ
แต่ปีนี้มีกี่เรื่องอะสกาย
ปีนี้ที่ถ่ายใช่ไหมครับหนึ่งสองน่าจะประมาณ สองถึงสามเรื่องครับ
แล้วจะได้ดูกันบ้างไหมภายในปีนี้
ปีนี้ได้ดูแน่ๆเรื่องหนึ่งครับ
เออ
ก็คืออูครับ
ก็คืออู
อืมตัวอื่นมันพูดไม่ได้
อู อู
อะไรเรื่องอื่นอ่ะ
เรื่องอื่นก็ไม่แน่ใจครับต้องรอเขาวางไทม์ไลน์มา
แต่แต่ละเรื่องคือเริ่มถ่ายทำหมดแล้ว
เรื่องอูเริ่มถ่ายทำใกล้แล้วครับใกล้ปิดกล้องแล้ว
อ่าแล้วเรื่องอื่นก็เริ่มยังเปิดกล้องยัง
เรื่องอื่นยังครับต้องจบไปทีละเรื่องก่อน
อ๋อ
ใช่
คิดว่ามีการถ่ายทำซ้อนกันอยู่
ไม่ไม่ไม่จริงๆเป็นคนไม่ไม่ค่อยรับงานซ้อนถ้าเป็นซีรีส์นะครับ
อ่า
เพราะว่ามันแบบ ผมว่าโฟกัสยากอะหมายถึง เราต้องแบบถอด character หนึ่งแล้วมา character หนึ่งแล้วแบบ
เออการ in out ตัวละครใช่ไหม
เออแบบ skill แบบ multitasking แบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งอะเออกลัวแบบเอา
อืม
character นี้ไปผสมกับ character นี้แล้วมันออกออกมาไม่ดี
อ่าก็เลยเป็นทีละเรื่อง
สัดส่วนของงาน
ใช่ครับ
นะ
ที่เกี่ยวกับอีเวนต์หรือว่างานแสดงอะไรมากกว่ากันคะตอนนี้สัดส่วนสัดส่วนงาน
สัดส่วน
อืม
จริงๆก็ ไล่เลี่ยกันแหละผมว่าแค่ process ในการถ่ายซีรีส์มันแบบว่ายิงยาวกว่าไงแบบบางครั้งครึ่งปีสามเดือนสี่เดือนแต่อีเวนต์มันครั้งเดียวชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงจบ
ปีนี้ยังไหวใช่ไหมคะยังมีพลังสู้
สบายมากครับ
อ่ะพี่ก็ถามอีกเรื่องหนึ่ง
อุ้ยนี่ไง
เอาเออมีกล้ามมาเออเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยทำท่าพอดีเลยเหมือนเรารู้ว่าจะถามเรื่องอะไร
ไปออกรายการกับคนกล้ามใหญ่มารู้สึกยังไง
เออ
วินเมธวิน
อ๋อวิน
ใหญ่ไหมใหญ่เขาใหญ่จริงไหม
สุดๆเบิ่มโอ้โหมโหฬารอลังการ
อืม
อ่ะแต่เราน่าจะชินแล้วนะเพราะมาออกด้วยกันหลายครั้ง
ไม่แต่ไม่ไม่เคยเห็น
เขาถอด
ไม่ไม่เคยเห็นกายหยาบเขากับตาเนื้อเราไง
แบบใกล้ชิดอย่างนี้เหรอ เออ
คือปกติเราเห็นจาก อินสตาแกรมส่วนตัวของท่าน
พอเราได้เห็นด้วยตาเนื้อของเรารู้สึกยังไงกับกล้ามวินเมธวิน
ผมว่าผมหัวใหญ่อะนะกล้ามเขาใหญ่กว่าหัวผมอีก
เป็นแรงบันดาลใจไหมเอาบ้างเอาบ้าง
อะไร
ร่างทองเอาบ้างสกายร่างทองเอาบ้าง
มันมันมันแบบว่าทุกคนมันมี
วิธี
หุ่นในแบบที่ที่ตัวเองชอบอ่ะเออใช่
อ๋อ
เอออยากอยากเห็นสกายยืนใกล้สกายจะทำท่าไปงับ
เพราะหลายคนก็
ใช่ไหม
มันเขี้ยว
เออมันเป็นยังไงมันเห็นแล้วมันเห็นแบบยังไงอย่างเงี้ย
มันเหมือนก้อนก้อนแบบ <laughs> ไม่แบบมันเหมือนแบบ เคยเคยเคยดูโลโก้ไงโลโก้แบบน้องน้องมิมิชลินอะที่แบบว่าเหมือนเหมือนเด็กเด็กเกิดอะเด็กเกิดใหม่แล้วแบบว่าแขนเขาเป็น
อ๋อไม่ใช่เออ เออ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  อ่ะ
เรียกว่าอะไร
เออเออเออ
เป็นบ้องบ้องเป็นก้อนก้อน
อ่ะเป็นเป็นเป็นก้อนก้อนเออขนมปังอย่างเงี้ยเออ
เออมันแบบอยาก อยากงับ
แล้วเราคิดว่าเราจะงับเข้าได้ไหมเพราะว่าเขาแบบมันแน่นมากเลยนะ
ฟันน่าจะหักก่อน แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
ไม่แต่คือเขาก็โชว์ในแบบโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง เรายังไม่ชินหรอทำไมเห็นด้วยตาเนื้อแล้วรู้สึกว่าแบบมันมันใหญ่กว่าในโซเชียลหรอ
มันมันดึงดูดอะเออ
มันดู
มันดึงดูดสายตาแบบว่าถ่ายรายการอยู่ว่าลืมสคริปต์แล้ว
เออเออแล้วอย่างเราทำไมเราไม่โชว์ไอ้นี่กับเขาเพราะว่าเราก็ต้องเล่นนี่เหมือนเขาไปบอร์ดกับเขา
เออ
เราสู้เขาไม่ได้อะเราแบบ
แต่เธอออกกำลังกาย
ตัวเล็กตัวน้อย
บ่อยมากเลยนะ
ครับ
เออ
เราก็เป็นคนเข้ายิมประจำอยู่แล้วนะ
เข้าเข้า
ไม่มีบ้างเลยเหรอ
อืมให้เขาโชว์ไปแล้ว
ไม่ปกติเราปกติเราไม่เคยยอมแพ้นะ
อะไรนะ
เราปกติเราก็เขาเขาฟิตมาเขาบอกว่ากล้ามมีกล้ามถึงจะชนะทำไมเราถึงไม่แบบไป
ไม่เราเวใครเวมันครับ
อ่ะแล้วเวสกายเป็นแบบ
เออเออเออ
ไม่บอก
ถ้าสมมุติว่าเขาเด็ดที่แขนแล้วเราเด็ดที่อะไร
คือแล้ว เออเอออ่ะ
อืม
แค่ชื่อยังไม่พอเหรอครับ
เออ
เอาสิ
มีความมั่นใจ
เอาสิ
เออ
<laughs> ไม่เอาสิ
เออ เธอเลือกคู่ปรับได้ดีนะ
ทำไมครับ
เธอเลือก วินเมธวินเลยนะ
เออ
เออเลือกคู่ปรับได้ดี
ครับ
แล้วจะได้เห็นไหมคะมีมีโอกาสที่จะได้เห็นแบบว่าเออสกายร่างทองอย่างที่แบบใครๆเขาพูดกันไหม
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
แล้วมีแล้ว
ยังไม่บอกอ่ะ รอติดตามรอติดตาม
อ่ะแปลว่ามีถ้าไม่บอก
เออถ้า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 อย่างนี้แสดงว่ามีจะได้เห็นกัน
มาช้อปปิ้งที่ King Power ได้นะครับผม สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับผม
พรุ่งนี้สกายถอดให้ดูเลย
เพราะเดี๋ยวจะมี ขึ้นคอนเสิร์ตกับ
อ๋อใช่ครับกับ จี ดี เอช ครับก็ เรียนเชิญนะครับก็ไม่ไม่ได้แบบว่ามาเจอพี่ๆน้องๆที่
เออเป็นไงบ้าง
จี ดี เอช นานแล้วก็ รอบนี้ได้กลับมาเจอกันก็เดี๋ยวน่าจะสนุกแน่นอน
เออเขาถอดเขาไม่ออสตานะสกาย
ออเคสตราใช่ไหม
ใช่เออเราเราเตรียมตัวยังไง
ก็เดี๋ยวน่าจะได้ไปทำไม <laughs> ทำไมครับ
ไปใน part นักแสดง
อ๋อหมายถึงให้ผมไปเล่นสีไวโอลินอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงว่าเราต้องร้องกับวงออร์เคสตราเออเขาเออ
ได้ครับ
เอ๊ะ
ได้
ไม่แต่เห็นไปรวมตัวกันนี่ล่าสุดคือไป
ได้
ไปรวมตัวแก๊งกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ใช่ก็ไป
รำลึกถึงความหลังไหม
reunion ครับไปแบบว่าเอ่อคุยสัพเพเหระอัปเดตชีวิตกันครับ
จริงเหรอ คือปกติ
รู้สึกเหมือนแบบว่า ห้าสิบแล้วป่ะ อัปเดตชีวิต ครับ
จริงๆสกายคิดว่าใครเปลี่ยนไปมากที่สุด
เปลี่ยนไปมากที่สุดไม่ไม่มีใครเปลี่ยนเลยคือทุกคนเหมือนเดิมเลย คุยกันอะไรก็แบบว่าเออมันก็คุยกันคลิกเร็ว แบบไม่ต้องยังไม่ไม่มี ice breaking ขึ้นมาเลย ไม่ไม่มี ice ice wall ขึ้นมาเลยมันมันแบบไม่ต้อง breaking เลย
ก็คือไปแบบว่าการ reunion ครั้งนี้ก็คือแบบ เพราะว่าคอนเสิร์ตหรือเปล่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ก็นัดกันคือคุยกันว่าแบบเอออยากนัดกันทุกทุกๆสามเดือนอะไรเงี้ยครับ
ได้เหรอคิวแต่ละคนไม่ธรรมดา
ก็มีก็ก็สร้างกลุ่มกันมาแล้วก็คอย
ไปเช็คกันอ่า
ถามไถ่กันนะว่าแบบตารางงานอันไหนใครว่างอะไรยังไงบ้างใช่
วันไหนยังไง
การนัดครั้งนี้ใช้เวลานานแค่ไหน
นานโขไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่แต่นานโขอยู่
โอ้
ใช่ครับ
รู้อายุเลยเนี่ย
โห
ใช่แต่ก็นัดนัดมาสองรอบแล้วนะมันก็เป็นไปได้ไง
จริงเหรอนานมากเลยเหรอกว่าจะได้รวมตัวกันแบบ
possible
อันนี้ก็เกือบครบเนาะแต่มันก็ยังไม่ได้ครบ
นานนะ ก็จริงๆก็ขาดอีกเยอะครับ
เออ
อืมอันนี้แค่เมื่อกี้ ไม่ถึงสิบคนเอง ประมาณสิบคนอ่ะประมาณ
นัดกันครั้งหน้าก็คือต้องเริ่มนัดตั้งแต่ตอนนี้
เพราะว่าอีกสามเดือนข้างหน้า
จริงๆมันมีแผนเยอะมากครับอย่างที่เขาไปดำน้ำกันตอนแรกก็ชวนกันไปแต่ว่าเวลามันไม่ตรงกัน
ใครฮอตสุดใครคิวฮอตสุด
พี่ยงครับ จริง
จริงเหรอ
แป๊บนึง
จริงเหรอ
ถ้าสกายตอบอย่างนี้ไม่มีใครกล้าถามต่อเลย
ๆอ้าว
จริงเหรอพี่ยงคิวเยอะสุดเลยยากสุดเลยเหรอ
เยอะมากเขาโหเขาประชุมทั้งวันทั้งคืน
เขามีลูกเยอะอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ลูกเยอะมากครับ
โอเคไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสกายลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำท่าแบบเมื่อกี้ใหม่อีก
ท่าไหน
ไอ้เริ่มไอ้เริ่มไอ้เริ่มเออ
เร็วเร็ว
ค้างไว้ค้างไว้ก่อน
เนี่ยเร็วรอเร็วเร็วเอาเมื่อกี้ด้วยเอา acting เมื่อกี้ด้วย
เออกล้องนี้กล้องนี้เออกล้องนี้เอามองกล้องด้วยมองกล้องเออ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 สกายสามขวบ
ยิ้มแห้งเกรงอะเนี่ย
ใจเย็นนะ
เป็นความลับเลยลูกกับสกาเลต โอ้คุณชายมีแผนจะบินไปเชียงใหม่ไหมสกาเลต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายไม่ทันอ่ะขอท่าเมื่อกี้หน่อย
ท่าไหนครับ
ไอ้เรื่องไปจอง
สกายสามขวบ สกายสามขวบอ่ะ
แก้มของเลยได้ไหม เมื่อเมื่อเธอเริ่มทำแล้วเธอโดนตลอด
ไม่เป็นไรยาก ถ้าถ่ายประชาชน
องค์ชายเรียบร้อยบ้าง
นี่นิดนึง หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามแน่นอนนิดนึงจ้ะหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนอนครับลูก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สกายให้ค่ะ
เดี๋ยวนี้
ขอร้องขอเทวดา
กลัวทำพระจัง
อันนี้หนูขอ
เดี๋ยวนี้แบบว่า
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะโอ้โหธรรมดาอยู่แล้ว ขอเท่ๆหน่อยเธอรู้ไหมว่าฉันถ่ายภาพนิ่งพิมพ์เลยพิมพ์เลยขอเออ
มันสงสาร
ขอถ่ายบัตรประชาชนหน่อยค่ะคุณสกายขอถ่ายบัตรประชาชนทางนี้ค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะเออขอบคุณมาก
แจนใต้ดินไหม
สกายขอกล้องใหญ่หน่อย
กายแซ่ที่บนเวทีที่เขาพูดอ่ะอันนั้นที่สกายพูดมันเป็นแซ่จิ๋ว
เหรอครับ
นามสกุลตัวเองอ่ะ
อ๋อ
ภาษาจีนกลางคือแซ่เฉิน
เฉิง
เฉินที่เขาพูด
อ๋อเหรอครับอ๋อเราแซ่เดียวกันใช่ไหม
อ่ะทุกคนเสร็จแล้วนะ
ภาษาจีนกับใช่แซ่เดียวกันกับที่สกายพูด
ครับ
อาสกายมาตรงนี้พี่